สาวกทั้งหลาย เมื่อพระศาสดาแสดงธรรม ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ความดับทุกข์ สาวกเหล่านั้นก็ไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตกำหนดเพื่อจะรู้ทั่วถึง ยังแกล้งทำให้ผิดไปจากคำสั่งสอนของพระศาสดาเสียอีก ทรงเล่าอย่างนี้แล้วก็ได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ สาวกทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่า เรียกร้องหาศาสดาเพื่อความเป็นศัตรู ไม่เรียกร้องหาพระศาสดาเพื่อความเป็นมิตร ส่วนสาวกพวกที่ เมื่อพระศาสดาแสดงธรรมอยู่ก็ฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังตั้งจิตกำหนดเพื่อรู้ทั่วถึง แล้วก็ไม่แกล้งทำให้ผิดไปจากคำสั่งสอนของพระศาสดานั้น ได้ตรัสว่าดูก่อนอานนท์สาวกที่กระทำอยู่อย่างนี้ ชื่อว่าผู้เรียกร้องหาพระศาสดาเพื่อความเป็นมิตร ไม่เรียกร้องหาพระศาสดาเพื่อความเป็นศัตรู ดูก่อนอานนท์ในเรื่องนี้เธอทั้งหลายจงเรียกหาตถาคตเพื่อความเป็นมิตรเถิด อย่าเรียกร้องเพื่อความเป็นศัตรูเลย ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูลเพื่อความสุข แก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน ดูก่อนอานนท์เราไม่พยายามทำแก่พวกเธออย่างทนุถนอม เหมือนอย่างช่างหม้อที่ทำกับหม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ ดูก่อนอานนท์เราจักขนาบแล้วขนาบอีก จักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีแก่น ผู้นั้นจักทนอยู่ได้เอง ดังนี้
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข
เรื่องนี้เป็นการ กล่าว ถึงกิริยาอาการที่กระทำกันอยู่ ในการเกี่ยวข้องกับพระศาสดาแห่งตน แต่ได้ตรัสเรียกให้พิเศษออกไปว่าการเรียกหา ตถาคต บางคนเรียกหาตถาคตมาเป็นศัตรู บางคนเรียกหาตถาคตมาเป็นมิตร ท่านผู้ใดกำลังเรียกหาอยู่ในลักษณะอย่างไร ก็จงพิจารณาตัวเองเถิด รู้ธรรมวินัยอยู่ ก็แกล้งทำให้ผิดไปเสียจากคำสั่งสอนของพระศาสดาก็มี แต่ก็ยังมีที่พยายามทำให้ตรงตามคำสั่งสอนของพระศาสดาเองก็มี ถ้าให้ตรงตามคำขอร้องของพระองค์ ก็จงกระทำ ในลักษณะที่เรียกว่าหาพระศาสดามาเพื่อเป็นมิตรเถิดอย่าเพื่อเป็นศัตรูเลย แต่ต้องมีข้อยกเว้นให้แก่พระศาสดาอย่างหนึ่งว่า พระองค์จะไม่กระทำกับเราอย่างทนุถนอมเอาอกเอาใจ เหมือนพวกเราสมัยนี้ ที่มัวแต่จะต้องมัวแต่จะเรียกร้องความเอาอกเอาใจจากผู้อื่น มันเป็นความโง่ของคนนั้น ที่จะสร้างการเรียกร้องเพื่อความเป็นศัตรู มากกว่าที่จะเป็นมิตรแต่เขาก็หลงไหลไปในทางที่กลับกันเสีย พระองค์ไม่ทรงกระทำอย่างที่ช่างหม้อ กระทำแต่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ คือต้องค่อยๆยกค่อยๆวางเป็นต้น แต่ทรงกระทำอย่างขนาบแล้วขนาบอีก ใครมีแกนคนนั้นก็ทนอยู่ได้ ไม่ละไปเสียจากพรหมจรรย์นี้ดังนี้